เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน NewsPlus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง NewsPlus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
อ๋อ อ่าไบร์ทค่ะไบร์ทหัวเถิกแต่ว่า คำที่เพราะมากกว่าเถิกก็คือเหม่งก็เลยเรียกแทนว่าเหม่งอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเหนียงเกิดจากที่
เสียงเกิดจาก
พี่ซันนี่พี่ซันนี่ล้อว่าเนี่ยมีเหนียงอย่างงี้ใช่ก็กลายเป็นคำติดในบ้านเลยค่ะว่าเรียกเหนียงเหนียงใช่
ไม่ใช่ ใบเอามาจากการฟังอันนี้ครับการเอ้ยไม่ใช่การดูแบบรีรันในบ้านครับก็แบบพอเนสพูดข่าอย่างนี้ก็ออกมา
โอ้โหไบร์ทแรงว่ะ เหตุการณ์ ของเนทก็ช่วงที่เนทป่วยแล้วกันค่ะไบร์ทก็ ดูแลดีอย่างนี้ในบ้าน <laughs> ไว้อะ ใช่
ของไบร์ทก็ วีรกรรมเหรอครับ ก็น่าจะเป็นการที่ได้ทำโจทย์เพลงด้วยกันมากกว่าครับ
อ๋อ
ได้ร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างนี้
เออเออใช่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  ก็ ตลกที่เขาแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่ตลกแบบนั้นนะก็คือแบบว่าเราสนิทกันแล้วกลายเป็นแบบว่าเออเขาไปจับคู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วก็ รู้สึกก็ขอบคุณค่ะที่ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนละกันจนมาถึง5คนสุดท้ายค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ <laughs>
ก่อนวางมาไหม นี่ยังไงกระแสคู่จิ้น
พอไว้อะครับ
ที่แฟนคลับจิ้นกันอยู่เนี่ย
ก็รู้สึกดีครับแต่ว่า เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันเนาะมันไม่ได้จิ้นอะไรในลักษณะนั้นก็
อืม
ขอบคุณทุกๆคนที่แบบ คอยเชียร์คอยส่งกำลังใจหรือว่าคอยโหวตให้พวกเราสองคนนะฮะก็
ใช่ค่ะ
พวกเราก็สัญญาแล้วว่าจะ ทำงานในวงการนี้ให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน เนสของเนสก็ ก่อนอื่นไม่อยากให้ไปรักษาตัวก่อนครับแบบ อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็
แรง
อาการอะไรเอ่ย
หลังค่ะใช่ ต้องพักยาวนิดนึงแต่ก็ สามารถทำงานได้อยู่ค่ะใช่
ใช่แต่ว่าแบบก็อยากบอกเนสว่าแบบอย่าหักโหมมากเดี๋ยวอาการมันจะรุนแรงขึ้นแล้วแบบ มันก็ไม่หายสักทีอ่ะ
ค่ะ
น้องเนสพูดถึงน้องไบร์ท
งั้นก็ฝากให้ไบร์ทลดหุ่นแล้วกันค่ะเพราะว่าเป็นพุงนมฟันแล้วอยู่
เอ๊ะ
ก็ให้ฟิตหุ่นอะไรอย่างงี้เพื่อเตรียมรับงานต่างๆอะไรอย่างงี้เพราะเขาเป็นคนที่มีความสามารถงานคงจะเข้ามาเยอะพอสมควรใช่ค่ะ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by NewsPlus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น